อ่าอัดแล้วปะวะอาจจะอัดแล้วนะอ่าอัดแล้วใช่ไหมโอเค อ่ะก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนก่อนเลยนะครับ อยู่กับผม kitting เนาะอ่าก็คลิปนี้นะครับผมก็เตือนไว้แจ้งเตือนไว้ข้างหน้าคลิปนะครับ ว่าผมจะไม่มีการตัดต่ออะไรเลยนะฮะอ่าแต่ก็จะจะน่าจะมีการคัดชงคัดชนอะไรบ้างนิดหน่อยแบบ แบบคลิปต่อคลิปอ่าแต่ก็จะไม่ตัดต่ออะไรเลย เนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ พังครับตอนนี้ยัง <laughs> ติดไวรัสนั่นเองนะครับ ก็นอกจากที่ว่าจะไม่มีโปรแกรมมาไว้ตัดต่อแล้วเนี่ย คลิปที่เคยทำไว้เนี่ยก็หายไปหมดเลยนะครับ ก็อัดไว้เป็นสต็อกไว้ประมาณ สี่ห้า คลิปนะครับ ยังไม่ได้ตัดต่อก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้เซ็งมากอย่างเครียดเลยนะครับ เพราะว่าแบบเป็นคลิปที่จริงจังมากจริงๆ คือแบบ เต็มที่กับคลิปนั้นมากๆนะครับโอ้โหแต่ก็หายไปแล้วโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใหม่ได้นะครับ ยังไงเราไม่ตายสักอย่างเราก็สามารถทำได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ อ่าพูดอะไรดีเดี๋ยวเราไม่สามารถตัดได้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะต้องพูดอย่างเต็มที่ในทุกๆชั่ววินาทีนะครับอ่ะยังไงก็ อ่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นอ่าคลิป Summoner's Diary ใช่ไหมฮะก็ผมไปดูในในช่องของผมเองนะว่าคลิปล่าสุดที่ลงไปเนี่ยก็นานมากแล้วนะ อ่า episode ที่ห้าใช่ไหมฮะเป็นคลิปอ่าสามสิบ สามสิบใบแต่ว่าก็เปิดเกินแล้ว <laughs> มาคลิปนี้ก็คือจะเปิดเท่าที่ผมมีนั่นแหละก็จะไม่บอกว่าเปิดกี่ใบนะครับ อ่าเพราะว่า ในคลิปในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีตัวละครที่ผมอยากได้มากๆอยู่ตัวนึงนั่นก็คือเจ้า Beast Rider ธาตุลมตัวนี้นั่นเองโคตรอยากได้เลยนะเพราะว่าผมอยากทำทีมแบบ Slow Cliff ใน อาร์ ที เอ นะครับ ขาดตัวนี้ตัวเดียวอ่ะคืออยากได้มากนะครับก็ขอให้มันมาทีเถอะนะก็เดี๋ยวก็จะเปิดเป็นใบสุดท้ายกันเลยเนาะ อืม อ่ะ เปิดเลยดีไหม <laughs> นี่ทำใจไม่ได้ เออเดี๋ยวลองดูอย่างอื่นก่อนอะไรก่อนไม่มีอะไรให้ซื้อก็เดี๋ยวซื้อกันหน่อย ชิง อันนี้โอ้ตรงสายอยู่แต่ก็มีเยอะแล้วอะไม่ค่อยได้ใช้หรอกไม่ อันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าค่าตาของมอนซัมของใบ ที่ผมจะเปิดกันในวันนี้นะครับก็มีไม่เยอะหรอกเอาจริงๆแล้วเนี่ยใบพวกนี้นี่ก็คือผมได้มา จากกิจกรรมทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่ได้ดองเปิดอะไรแต่กิจกรรมเนี่ยเออสำหรับใครที่แบบว่าแบบไม่ได้เข้าในเกมนานแล้วเนี่ยผมก็เชียร์ให้คุณเข้าไปสักหน่อยเนาะคือแบบได้สกอร์เยอะมากนะครับเอามาเปิดเล่นกันเนาะเนี่ยกิจกรรมกิจกรรมอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับเดวิมอนก็แจกสิบกว่าตัวกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะเออสกอร์เดวิมอนอีเวนต์นี้เนี่ยแจกสิบตัวเลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยเออแต่โหลดนานหน่อยนะเพราะว่าเน็ตไม่ค่อยดี <laughs> โอ้โหขาวจั๊วะนานมากนะครับเนี่ยสิบใบเลยเนี่ยหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับเออจริงๆนะครับคือใครที่แบบยังไม่ได้เข้าเกมเนี่ยไปรับกันได้เนาะก็เล่นได้แต่ก็ต้องเล่นนั่นแหละเป็นกิจกรรมเก็บทำแต้มนะครับเออก็มาเก็บเก็บกันนะครับจะได้เอามาเปิดสกงสกอร์แล้วก็มีเดวิมอนเอาไว้ให้ที่ให้คนกินด้วยนะครับ เอ้ย monster กินสิ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เออก่อนที่เราจะไปเปิดกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูกันสักหน่อยว่า monster ห้าดาวใน ไอ ดี นี้นะครับมีตัวไหนบ้างแล้วก็ยังไม่มีตัวไหนบ้างนะครับเวลาคนดูคุณดูเนี่ยก็จะได้ลุ้นตามได้ถูกนะครับเออเชียร์มวยก็ต้องรู้ข้อมูลหน่อยใช่ไหมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าของสี่ของธาตุไฟนะครับ โอ้ธาตุไฟเนี่ยก็ขาดเยอะนะแต่ตัวที่ผมอยากได้จริงๆเนี่ย ที่แบบว่า ได้แบบอยากได้มากๆเลยนะครับก็จะเป็นตัวไหนวะ อ่า ไม่มีฮะ อ่ะเอาเป็นตัวที่มีประโยชน์กับ ไอ ดี แล้วกันตัวที่มีประโยชน์กับ ไอ ดี มากๆเลยก็คือคุณลุงไฟนะครับ <laughs> ไม่ก็อไฟอ่ามีประโยชน์มากๆเออแต่ถ้าเกิดที่อยากจะได้แบบว่า เป็นความชอบส่วนตัวนะครับก็จะเป็นมังกรไฟแล้วก็ไอ้เจ้าฟินิกไฟนะครับคืออยากได้สองตัวนี้มากๆฟินิกไฟเคยได้มานานเคยไม่ใช่ไม่ใช่เคยได้แบบสองตัวให้เลือกอ่ะให้เลือกกับไอ้เจ้าพาราดินธาตุน้ำนะครับแต่ผมก็เลือกพาราดินน้ำไปเพราะมันน่าจะทำประโยชน์ได้มากกว่านะ <laughs> แต่มันก็ทำประโยชน์ได้มากกว่าจริงๆแหละฟินิกไฟยุคนี้ไม่ค่อยทำอะไรได้แต่อยากได้นะแล้วก็มังกรไฟมังกรไฟเนี่ยถ้าได้มาเนี่ยอาอารีนาคิดว่าน่าจะ เล่นได้ดีเยอะขึ้นจริงๆนะเพราะว่าหลายๆทีมตั้งรับที่ผมเห็นเนี่ยเขามักจะเอาตัวละครที่แบบเกิดใหม่ได้นะครับเออสี่ตัวคือแบบเอาไม่ตายเพราะว่าแบบมี passive อะไรเงี้ยถ้าเกิดเอามังกรไปรี skill นะหายหมดอ่ะเชื่อผมนะครับ เออเป็นไม่กี่ตัวในเกมนะครับที่มี skill อะไรแบบนี้นะ อ่ะดูธาตุน้ำกันดีกว่า อ่าเราตัดต่อไม่ได้นะครับก็ต้องพูดแบบ เอาแบบเนื้อเนื้อ อ่าธาตุน้ำเนี่ย เราที่ผม อยากได้สุดๆเลยก็จะเป็น ส่วนมีปะวะ มีปะ <laughs> ใช่ผมอยากได้ตัวนี้มากเพราะมันเป็น lead speed นะครับผมยังไม่มี lead speed แบบสามสิบสามใน ไอ ดี เลยนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าจะมีประโยชน์ในกับ ไอ ดี ก็จะเป็นตัวนี้นะครับคือโคตรมีประโยชน์โคตรอยากได้เนาะเออแต่ธาตุน้ำผมว่าผมมีเยอะที่สุดในเกมใน ไอ ดี เลยตอนนี้แล้วมั้งฮะเพราะดูดีเยอะมากนะครับ เออ แล้วก็เสือตระกูลเสือเนี่ยโคตรอยากได้เลยแต่อยากได้เสือลมที่สุดเนาะเออก็อย่างที่บอกไว้ต้นคลิป เออธาตุน้ำก็ประมาณเอออยากได้แพนด้าน้ำมากนะครับอันตัวนี้คือทั้งมีประโยชน์กับ ไอ ดี แล้วก็ทั้งอยากได้ด้วยนะครับเป็นตัวละครเพียงไม่กี่ตัวที่ อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับเนี่ยโอ้อยากได้มากนะขี้โกงมากในใน meta นี้นะ เออแล้วก็ตัวนี้ไม่อยากได้หรอกอ่ะธาตุลมครับมีเยอะเลยที่แบบ มีประโยชน์กับ ไอ ดี นะครับเริ่มต้นกันที่อ่าเสืออยู่ไหนเสือหาก่อน เสือลมเจ้าครับอยากได้เสือลมมากตอนนี้คือแบบ ตอนนี้ผมขาดตัวนี้ตัวเดียวเออแต่จะพูดซ้ำทำไมอ่ะเดี๋ยวดูตัวอื่นเลยแล้วกันผู้การลมก็ดีมากๆได้มาก็คือเทพเลยนะครับอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวกดผิด ผู้กันลม ไอตัวนี้ไม่รู้ไม่น่าดีมั้งฮะอ่า แล้วก็ ไอเจ้า ตัวนี้ครับอยากได้เหมือนกันม้าลมนะครับก็อยากได้นะโพล่าลมอยากได้ที่สุดเออเอาจริงๆถ้าเกิดว่าตัวที่แบบ อ่าคลั่งไคล้นะครับอยากได้ก็คือโพล่าลมไม่ไม่ใช่สิพูดผิดจินลมเออจินลมนะครับผมอยากได้ที่สุดนะครับความชอบส่วนตัวแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ตก meta ไปแล้วเนาะเออแล้วรองลงมาก็โพล่าลมนะครับแล้วก็ดีเคลมอันนี้คือมีประโยชน์กับ ไอ ดี ด้วยแล้วก็อยากได้ด้วยนะฮะ เออโหธาตุลมเต็มไปหมดเลยนะอยากได้ทั้งนั้นนะ เออแต่ก็มโนกันมโนกันไปนะครับเออตัวนี้เนี่ยโอ้โหเจอแพ้ตลอดเลยดี speed สูงมากนะครับ เออประมาณนี้นะครับ มาเริ่มกันที่สกอร์ส้มกันดีกว่าอัดแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคอัดแล้วเนาะ เออจะเปิดสกอร์ส้มเดี๋ยวจะจะเปิดเปิดหยุดๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวโปรแกรมอัดมีปัญหาได้นะครับก็ต้องทำใจนะครับคนดูช่องนี้ก็ต้องทำใจเล็กน้อยเนาะ <laughs> เปิดสองใบยังไม่ผ่าเลยฮะเอ่อก็ปล่อยปล่อยมันผ่าปล่อยมันผ่าไปเรื่อยๆนะครับเออเนี่ยพูดคำที่มันดีๆนะครับมันจะได้ผ่าจริงๆนะ <laughs> เออไม่ผ่าเลยเอ้ยผ่าแล้วใบแรกเนาะตัวอะไร นึกว่ามันจะมาห้าดาวเลยนะโอ้ตัวนี้นะครับ เซ็งตัวไหนที่ไม่ใช่ห้าดาวผมก็ไม่อยากได้ทั้งนั้นแหละที่อยากได้ก็จะเป็นโอนิมูชะนะครับจะได้เอามากิน skill แต่ว่าตัวอะไรที่อยากได้เนี่ยมันก็ไม่มาหรอกเนาะ เกมนี้มันก็เป็นธรรมชาติของของเกมนี้นะเอ้ยแต่มันผ่าเร็วเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้า ผมกด skip แล้วมันก็มาเลยเหรอ อ่ะ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งบอกใช่ไหมว่าธาตุลมเนี่ยม้าลมเป็นตัวที่ตัวหนึ่งที่ผมอยากได้นะฮะเอาแล้วก็ได้เลยเหรอวะ ไอ้ เอาเรื่องนะ นี่คลิปอะไรดิบๆบ้าแบบ ไม่มีดนตรงดนตรีอะไรช่วยบิ้วทั้งนั้นอ่ะคือมามามามันก็มาเลยนะโอ้โห เฮ้ย ดวงดีอะอะไรเนี่ย นี่คือผมมีม้าครบสามสี่แล้วนะ คือ โห ตั้งแต่ คือตั้งแต่ผมทำช่องเนี่ย แล้วเปิดสกอร์ไปประมาณไม่กี่คลิปเนาะ แต่ก็ดวงดีทั้งนั้นเลยนะ เออ ผมรู้สึกว่า เออ น่าจะแบบ คอมทูอัสมันใจดีนะ ให้คนทำคลิปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ย คือแบบเปิดหลังไมค์ไม่ได้อะไรเลยนะ โอ้โห มาหน้าไมค์ได้ห้าดาวแสงมืดก็ได้มาแล้วนะครับ มอนเตอร์โกงก็ อ่ะ ตัวนี้คือโกงนะครับ บอกเลยนะ เป็นไม่กี่ตัวที่ทำหน้าที่นี้ได้นะ โอ้โห ดีที่สุดในทุกธาตุด้วยซ้ำเนี่ย ไอ้ธาตุลมอ่ะ โอ้ my god โคตรดีมาเปิดทำอันนี้ไปก่อนเลยฮะ อื้อหือ อะไรวะ มาโคตรหล่ออ่ะ โอ้ my god ปั้นแน่นอนนะครับ ให้กินเดวิมอนด้วยอะแต่เดี๋ยวเปิดต่อกันสักหน่อย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนกด จี จี ให้ อ่า แล้วนะครับ โอ้โห แต่เปิดไปเยอะแล้วนะ ประมาณ ยี่สิบสามสิบ กว่าใบได้ แล้วก็ผ่าเยอะซะด้วยเนาะ นี่ตอนนี้ผมเหลือ สี่สิบ ใบ แล้วก็ผ่าอะไรมาบ้างนะฮะ เดี๋ยวเอาให้ดูแป๊บ เออ นี่นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก ผ่าไปแล้ว หก ตัวแล้ว <laughs> เออ แต่แบบ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมมีแผนว่าจะซื้อเครื่องใหม่ละ โทรศัพท์เดี๋ยวถัดไปนะ จะต้องดีกว่านี้นะครับ ตอนนี้เอาอย่างนี้ไปก่อน เฮ้ย เหลืออีก แปด ใบนะครับ เดี๋ยวไปเอาของเข้า เข้าเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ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  เดี๋ยวพอมัน มันโหลดเนี่ย เดี๋ยวจะเสียอรรถรสในการโบลกันในการตีนะฮะ เออ เนี่ยใส่ไปให้หมดเลยเนี่ย ทำเครื่องกระตุกด้วยเนี่ย เนี่ยเอาเก็บไปให้หมดก่อน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ่ะอ่ะอ่ะเก็บไปก่อน แหมม้า ม้าลม <laughs> โอเค อ่ะ มาเดี๋ยวเปิดกันต่อนะฮะ อีก สี่สิบ ใบนะครับ ก็จะหมด โอ้โห เมื่อกี้อยากให้เห็นจริงๆเลย คือเปิดเป็นผ่า เปิดเป็นผ่า เปิดเป็นผ่านะฮะ โอ้โห หลังจากม้าลมมาเนี่ย แต่ตอนนี้คือหยุด เอ้ย ก็เนี่ยก็ยังผ่าอีกนะครับ วันนี้มันเป็นวันที่ดวงดี เมื่ <laughs> อกี้นึกว่าคีเมล่า กากอยเหรอ เออว่ะ เอาเรื่องแล้ว ได้อยู่นะ ผ่าเยอะจริงๆวันนี้ โอ้โห เสียดายนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องผมมันดีกว่านี้เนี่ย ก็จะเป็นวันที่ happy ending เป็นวันที่โคตรจะ happy เลยอะ แต่ว่าก็คือได้ห้าดาวตัวเดียวเนาะ เออ แต่ตัวเดียวเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะสำหรับผมนะ คนที่แบบเปิดแล้วกว่าจะได้ห้าดาวสักทีเนี่ยยากเย็นนะฮะ ไม่ได้เปิดเยอะไง มีเท่าไหร่ก็เปิดเท่านั้นน่ะ มันก็ได้แค่นี้แหละ โอเค เปิดไป นี่ นี่ เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะ ลุ้น ลุ้นว่าจะได้ห้าดาวไหมอ่ะ อยากได้อ่ะ ขอ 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 อีกนิดเดียว เฮ้ย ผ่าไหม เอ้ย ผ่า นึกว่ากด skip แล้วจะเป็นห้าดาวนะครับ เมื่อกี้ก็คือกด skip แล้วเป็นห้าดาวมาเลย เอ้า อ้าย เงือก เฮ้ย เงือกไฟ ตัวแบบ skill เต็มหมดแล้วทั้งนั้นเลยนะ โคตรแย่ โอ้โห ผ่าเยอะจริงๆวันนี้ ใช้ได้นะครับ แม้ว่าจะ สี่สิบ ใบเนี่ยไม่ได้ผ่าเยอะนะ แต่ช่วงก่อนที่แบบไม่เห็นคุณไม่เห็นเนี่ย ผ่าเยอะจริงๆ ผ่าไหม เอ้ย เอ้า ซ้ำ ไอชิบหาย เอ้ย ซ้ำ ไอเวน อ๋อ ตายห่า อีกสองใบ เออ โคตร จี แซด อะไรเรามีซ้ำเว้ย ไอ พี เขา จี แซด กันเรา ไอ พี ตัวซ้ำ คุณเห็นความแบบทุเรศของของของเครื่องผมยังโหกระตุกแบบยาวมากนะ <laughs> โอ้โหห้าดาวอย่างเยอะ โอเคมาเดี๋ยวเรามา ห้าดาวเยอะอะไรล่ะ พูดอะไรของผมเนี่ยห้าดาวมีสองตัว ตัวซ้ำตัวหนึ่งด้วย มาเปิดอะไรต่อดี เออเปิดอะไรต่อดีนะ ที่เผลอ ไอ้โถ่ย ไอ้นี่มันเป็นใบที่แบบว่ามีโอกาสได้แสงมืดนะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้นะมันเป็นสกอร์ใหม่ของเกมนี้ นะครับ โอกาสได้ โอกาสได้แสงมืดคือ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ดาว ถ้าเกิดเป็นห้าดาวก็คือ ศูนย์จุดสี่ นะครับ อืม ไปเลย เอ้า โหลดที่เผลอค่ะตัวตัวชื่ออะไร แสงมืด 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 แสง โอ้โห ถ้าเกิดว่าเป็นธาตุแสงมืดนะ โอเค แต่คิเมล่าก็ได้ครับ โอ้โห วันนี้มันเป็น เป็น เป็นห้าดาว hunter ครับ เราผมวัน วันนี้มันห้าดาว hunter อ่ะ ไอ้เหี้ย โอ้ ดวงดี ตัวนี้ตัวซ้ำ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวซ้ำนะครับ ตัวมีแล้วนะ เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด ตัวไม่ซ้ำ โอ้ย ดีดีดี ตัวนี้ดีเลยครับ โอ้ย ไป กดไปครับ ชิง อ่ะ ผมไม่รู้จะ จะย่อยดีไหมนะครับ เพราะว่า แบบ Oracle ไม่รู้ใช้ตัวที่สองได้หรือเปล่า แต่เอาไว้ก่อน อื้อหือ ได้ครับเมื่อกี้ แต่ว่าเสียดายครับเป็นแสงมืดนะ โหย จี แซด กันรัวๆเลยครับ <laughs> Opinion on Win Hell Lady or Win Demon นะสามตัวแล้วว่า คือปกติสามตัวเนี่ย เขาคงคิดถ้าเป็นผมนะ ผมคงคิดว่าแบบเขาน่าจะเปิดแบบสามร้อย สามร้อยใบขั้นต่ำ แล้วก็แบบ มี legend สักสิบกว่าใบอะถึงจะได้แบบประมาณสามตัวนะครับในความคิดผม แต่วันนี้คือผมเปิดน้อยมากนะ เปิดไม่ถึงร้อยใบแล้ว อันนี้เปิดแค่สองใบ เปิด legend แค่สองใบ เอ้ยห้าดาวสามตัวแล้ว โอ้โห โคตร ว่าแล้วมันจะอวยตัวเองเกินไปนะ เดี๋ยว แสงมืดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแบบว่า เดี๋ยวผมจะเปิดแทรกๆนะฮะ วันนี้ถึง เอ้ย มันมีคิเมราน้ำอยู่ในนี้ ไอเวน เอาไม่เป็นไรครับ ผมอยากได้ตัวนี้ ผมว่าผมกะจะมาเปิดอ่ะ ขอเหอะนะ เอาเลย ว่าแล้วกดไปเลย ปึ๊บ โห ตัวห้าอะไรไม่รู้ ตัวแรกมาก็แบบ <laughs> ขอหยุดอัดก่อน รู้สึกตัวแรกมาในลางละ มา ขอเหอะนะ ขอตัวนี้ครับ แต่ผมก็ได้ห้าดาวมาเยอะแล้วนะ แต่อยากได้อีกครับ มันไม่เกี่ยวนะ คือดวงมันคนละ ดวงมันคนละส่วนกัน ถ้าเกิดคนที่ดูมาตอนนี้แบบ ไอ้เหี้ยนี่โลภ ไม่ใช่นะครับ คือผมได้ห้าดาวจาก scroll ส้ม มันก็ส่วน scroll ส้มนะครับ ห้าดาวจาก scroll legendary ก็เป็นส่วนของ scroll legendary นะครับ ห้าดาวของหินสมหวังก็เป็นส่วนของห้าดาวของหินสมหวังนะครับ คนละส่วนกันนะครับ ไม่ มันจะ <laughs> แต่ดวงสี่ดาว แต่ดวงสามดาวปลอมนี่ก็ ก็ ก็คนละส่วนกันเหมือนกันแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรแย่เลย เฮ้ย แต่ทำไมมันดูค้างๆวะ เฮ้ย มันดูค้างๆอะคุณ เดี๋ยวเอา เอามอนเข้าก่อน ผม เออว่ะ คือเครื่องผมอาจมีปัญหา เพราะว่ามัน มันแบบว่าเอาเข้าไปในนี้แน่เลยครับ อืม เดี๋ยวเราเอาเข้าไปหน่อย เออ แต่ผมดันเผลอเอา เอาสี่ดาวเข้าไปในตอนแรกใช่ไหม เออ ก็เลยไม่รู้เลยว่าวันนี้มันได้สี่ดาวกี่ กี่ตัวนะครับ มันเอาเข้าไปแล้วอะ มันเอาออกมาดูไม่ได้แล้ว <laughs> เออ เสีย ลืมลืม ไม่รู้ครับ โอเค ช่างมัน คิดว่าเกินสิบตัว สี่ดาวอะ โคตรเยอะนะฮะ แต่ว่าเรามาเปิดกันต่อ ปึ๊บ เออ Bounty Hunter ตอนแรกกะจะแบบรอโอนิมุชะนะครับ ถึงจะเปิด แต่ว่าอยากได้เสือลมจริงๆไม่ไหวครับ ผม เหลือตัวเดียวอะ ไม่งั้นผมก็จะทำแบบทีมไอ้นี่ได้แล้ว ผมก็จะทำทีมแบบทีม slow creep เทพๆได้แล้วนะครับ เปิดที่เผลอ เปิดที่เผลอ ปึ๊บ ปั๊บ ไม่ผ่าแม่งเอ้ย สนามมืด เปลี่ยนไม่เป็นไร <laughs> เอา เอาเปิดทีเผลอนะครับ ทำตามแบบคลิป SMD คลิปแรกนะครับ เปิดทีเผลอได้ห้าดาวแสงมืดมา เออ เอาเรื่องนะครับ วันนี้จะได้หรือเปล่า ขอ เอ้ย โอ้โห บาวตี้ โอ้โห บาวนี่ไม่เอา คือถึงแม้ว่าผมจะอยากได้มากๆ ตอนช่วง สองสาม ปีแรกนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่เอาแล้ว นะ ขอหน่อย ขอหน่อย เออ คุณผู้ชมครับ อ่า ที่คุณ เอ้ย เอ้ย อะไรอะ ซับ ไอ้ โอ้โห ตัว สงสัยผมว่าไม่ได้แน่เลย ผมดูทรงแล้วไม่น่าได้อะไรฮะ อืม คุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้เนี่ยมีใครเป็นแบบติ่ง อ่า โทบี้ฟ็อกซ์ผมบ้างครับ อ่า ผู้ ผู้แต่ง เฮ้ย อนุบิสไฟ อนุบิสลม ผู้ อ่า เกม Undertale นะครับ คนผู้สร้าง ตอนนี้เขา Deltarune Episode Chapter สอง แล้วนะฮะ ใครที่ อ่า ตามเกมนี้อยู่เนี่ย ก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เนาะ เออ ผมก็เดี๋ยวจบเนี่ยก็จะจะไปเล่นนะครับ ยังเล่นไม่จบ เอ้ย ไอ้ <laughs> วันนี้มันวันของผม เฮ้ย ผมเอาบอกตรงๆนะ มันคือวันที่ดวงดีที่สุดในชีวิต เอ้ย แต่ แต่ คุณคิดว่าคลิปไหนดวงดีกว่ากัน ระหว่างคลิปนี้กับ คลิปที่ได้โอนิมืดวะ เออ ผมก็ เออเนาะ ถึงจะบอกว่าดวงดีที่สุด แต่ว่าไอโอนิมืดมันก็ดีกว่าวะ <laughs> เออ ใช่ฮะ โอนิมืดมัน มัน มันเท่ากับห้าดาวธาตุหลักสิบตัว ใช่ไหม เพราะงั้น อ่ะ เป็นดวงดีอันดับสองนะครับ ตั้งแต่ที่เล่นมานะ โอ้โห สี่ใบ แล้วได้ตัวที่อยากได้ด้วยอ่ะ ประเด็นน่ะ ไอ้ โอ้ย กราบ กราบงามๆ เอาเฮก เอาเฮกเลย โอ้ย สุดจัด แก คุณ คนเขา จี แซด เราอีกแล้วอ่ะ <laughs> คน <laughs> ตัวแบบยะ โอ้ย สุดจัด สุดจัดประหลัดบอก คือถ้าเป็นผมเห็นคนเปิดได้ขนาดเนี้ย ผมคิดว่าเขาคงเปย์เป็นแสนน่ะ เอาจริงๆ แต่ว่านี่คือไม่เปย์เลยนะครับ เนี่ย คือเป็นสกอร์ที่ได้จากอีเวนต์ทั้งนั้นนะครับ เนี่ย พูดอีกครั้งนะครับ ใครที่แบบยังไม่ได้กลับแบบหยุดไปสักพักแล้วเนี่ย ลองกลับมาเล่นดูนะ กิจกรรมแจกแบบ สกอร์เยอะมากจริงๆ คุณอาจจะได้ห้าดาวแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบในคลิปนี้ก็ได้ อื้อหือ แล้วก็แบบดันได้ของดีในคลิปที่แบบ คลิปที่ไม่ได้ตัดต่อเลยนะ โอ้ โคตร โคตรสุดยอดเลย แค่มาต่อกัน เฮ้ย จะจะต่อทำไมอ่ะ ไม่ต่อแล้ว เอ้ย ไม่มีตัวอยากได้แล้วใช่ไหม เออ อันนี้ อันนี้จริง อันนี้คือไม่มีตัวอยากได้แล้ว ผมไม่ต่อแล้ว คือตัวนี้ผมก็ไม่อยากได้นะครับ ตัว ตัวแบบ skill อะไรก็ไม่รู้เนาะ บีสมองลมธาตุที่ที่สุดก็มีแล้ว เออ เพราะงั้นก็หยุดครับ ใช่ ไม่มีตัวที่อยากได้เลย โอ้โห ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้ ผมไม่เคย ผมไม่เคยแบบเป็นความรู้สึกที่ว่า มีตัวครบแล้วไม่เปิดแล้วอ่ะ เป็นครั้งแรกนะครับ ปกติเนี่ยคือ ปกติก็คือเปิดหมดแต่ก็ไม่ได้เหี้ยอะไรอ่ะ แล้วก็หัวร้อนอ่ะ แต่อันนี้ <laughs> อันนี้มาหัวร้อนกับเครื่องที่อัดไม่ได้แทนนะ อ๋อ ผมรู้แล้ว คือ โลกใบเนี้ยมัน มันจะแบบหยินกับหยางครับ มันมีส่วนที่ห่วยแล้วก็ส่วนที่ดี อย่างตอนที่ผมอัดคลิปแล้วเครื่องมันห่วยอ่ะ มันก็คือเป็น เป็นสีดำครับ แล้วก็ห้าดาวที่ได้มาเนี่ยเป็นส่วนสีขาวเว้ย เออ เอาเรื่องครับมาแล้วก็กดไปดิ กดไปดิ เฮลฮาว ผ่าไหม อื้อหือ แต่แสงมืดไม่ผ่านะครับ โอเค ไม่เป็นไร ห้าดาวได้ขนาดนี้ คง คงไม่บ่นอะไรละ นะฮะ โอเค แล้วก็ใบสุดท้าย อ๋อ ไม่มีแล้วนี่ ใช่ จบแล้วครับ <laughs> ผมนึกว่ามีอะไรอีก เออ โอ้ ได้ซ้ำแล้ว ไม่ ไม่เปิดแล้วอ่ะ เอาจริงๆ คือคงไม่เปิดหรอกนะ จะเปิดทำไมอ่ะ ก็ได้ตัวครบแล้วอ่ะ <laughs> โคตรดีเลย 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 มาเดี๋ยวเอาให้กิน อ่ะ เดี๋ยวเอาเสือลมให้กิน skill ยังไงก็ต้องให้กินครับ เป็นตัวที่ต้องใช้นะ กี่ตัวเนี่ย สอง สาม สี่ ห้า หก สอง สาม สี่ ห้า หก สอง สาม สี่ ก็สิบสามตัวนะครับ อ่ะ ชึบ อ้าว อ๋อ ต้องกดปุ่มนี้ แล้วก็ให้กิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสือลมนะครับ อยากได้แล้วก็ได้ แล้วมันดีจริงๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค อ่ะ ต้อง ต้อง ต้องกิน skill หมดปะวะ อื้อหือ แต่ลงแบบโคตรกระจายเลย ผมเป็นพวก ผมเป็นพวกแบบ ขี้งกนะครับ ขี้งกเดวิลมอน ต้องอ่าน skill ดีๆ อ๋อ skill แรกก็ต้องอัพนะครับ skill สองก็ต้องอัพเต็ม skill สามก็ต้องอัพเต็ม แต่ก็เต็มแล้วนะ แต่ว่ามันก็ต้องอัพ skill สองด้วยครับ อืม skill หนึ่งก็ต้องอัพให้เต็มมันไม่งั้น harmful effect ไม่ติดใช่ไหม มันติดอะไรอะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ chance ลด attack speed นะ โอ้โห โคตรจำเป็นเลย ก็คือต้องอัพให้เต็มครับ อืม ต้องใช้ให้หมดนะ เขียนกันก็อัพไปเลยครับ คุ้ม คุ้มแน่นอน ผมใช้แน่นอนตัวนี้ คือเป็นตัวเดียวที่ขาดนะครับ กับทีม slow creep แต่ว่าไอเสือลมเนี่ยมันก็ใช้กับทีม fast creep ก็ได้ใช่ไหม เออ โอเคเหลืออีกสามตัวใช่ป่ะ เดี๋ยวเช็คก่อน ห้า หก สี่ ห้า หก เออ อีกสามตัวนะครับ โอ้โห ดวงแบบ ของจริงอะวันเนี้ย หนึ่ง สอง สาม ปกติจะมีแต่แบบ ปล่อยจอยนะ หนึ่ง สอง สาม คนละ mood กับไอ้เปิด สามสิบ ใบคลิปที่แล้วเลยฮะ ไอ เอส เอ็ม ดี คลิปที่แล้วคือโคตรหัวร้อน โอ้วันนี้วันนี้มันโคตรดวงดีแล้ว แล้วก็ม้าแต่เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเก็บไว้ แต่ว่ามันก็มันก็ต้องปั้นอยู่แล้วอะ แต่ว่าผมจะปั้นเสือลมก่อนนั่นเองนะฮะ อ่า โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ ก็ยิ้มแย้มแก้มปริกันไปแล้ว <laughs> ก็สำหรับใครที่ติดตามช่องนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเวลาสักแป๊บนึงนะครับ ขอเวลาอีกไม่นานนะครับ แล้วเดี๋ยว อ่า จะได้แบบอัพกงอัปเกรดโทรศัพท์ อัปเกรดคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวก็ถ้าเกิดว่า อ่าฮาร์ดแวร์มันดีนะแต่ผมอาจจะแบบมีการมา อ่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร live stream อะไรพวกนี้แบบแบบคุณภาพมากขึ้นนะ ผมเป็นพวกติดแบบคุณภาพอะไรเงี้ยเออ ใช่อะแค่นั้นถ้าก็จบกันไปแล้วคลิปนี้ไม่มีไม่มีคลิปแนะนำนะครับเออไม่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 ได้คิดจะใส่ end screen อะไร ถ้าเกิดอยากดูคลิปอื่นๆ ก็เข้าไปดูกันในช่องกันได้นะครับ หรือว่าจะดูแบบคลิปที่เขาแนะนำข้างๆ ก็ดูกันได้เนาะอ่า แล้วก็เดี๋ยวขอบอกอีกทีนะครับ ใครที่ อ่าผมเป็นติ่งไงคือผมเป็นติ่งคุณ Toby Fox นะครับ คนสร้าง Undertale เนี่ย คือถ้าใครไม่เคยเล่น Undertale นะ ไปเล่นนะเกมดีมากจริงๆนะ โอ้โห นี่มันอ่ะนี่มันอวยกันข้ามเกมเลยนะ <laughs> เออ แล้วก็ใครที่ชอบอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปเล่น Deltarune Chapter สอง นะครับ โอ้โห เล่นเล่นมาได้ประมาณ สอง ชั่วโมง โคตรเทพนะครับ คือเขาก็ยังคงความ storytelling เทพๆของเขาไว้อย่างแนบแน่นนะฮะ โอเค หยุดอัดละ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว อ่า แล้วเจอกันนะครับ Stay determined.